ฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ เอา เอาเฮ้ยอย่าพึ่งดิอู กู fail อีกแล้ว อืม อืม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  อืมอืมอืม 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 แกมมานี่คืออะไรวะ
คือที่สอนภาษาอังกฤษไง
แกมมาสอนภาษาอังกฤษ เฮ้ย โอเค โอเค new new game ไม่อ่านไป สวัสดีครับก็ อยู่กับ เกม Outlast นะ นะ ก็มารีวิวครับ ในเรื่องก็น่าจะรู้กันมาบ้างแล้ว ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน มาเล่นอย่างเดียว เออ ค่อนข้างที่จะง่วงนอน อ๋อขับรถมองข้างนี้เลย อืมอ่านไม่ออก อืมเสียงดนตรีมันก็เนาะ เรื่องแบบนี้ไม่มีไม่กลัวอะไรเลยจริงๆไม่เคยกลัว มาเหอะในหมดจะลง Slender Man นี่ เจอหมดแล้ว นะ เออดับเครื่องดับเครื่องไว้ อืม อืมปิดไป ผมว่ามันแหลกไอตัวคิโมจินี่แหละ หรือเปล่า ดีเลยสุดๆเลย เออ เร็วๆผมรีบ part นี้สักกี่นาทีดิ สักกี่นาทีดิ เนี่ยลงรถนี่กูจบ part เลยนะ
สุดท้ายเลย
อ่า
พ่อไปไหนได้มาแล้ว
ลาคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ลาก่อนเฮ้ย อ้าวไม่ให้กูลาเลย เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ปั๊บโดดอ่ะจึ๊บอ่าเอาโอ๊ยทำไมเมาส์มันไวจังวะ เมาส์มันไวอะ เรื่องความไวนี่ขอให้บอก ไปละไม่สนละ เอาแบบว่าจบเร็วๆเลยนะ คือ ผมไม่ได้กลัวหรอกก็อยากจบไวๆนะ ไม่รู้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับเกมนี้ ก็ยังไม่ได้เล่นก็ซื้อมาตั้งนานแล้วก็ไม่เล่นสักที พอดีว่ามัน ง่ายมากเลยเกมแบบนี้ ไป เราไม่รออะไรแล้วอะ เกมนี้มีไว้เพื่อวิ่งครับ เราก็ต้องวิ่ง ภาพที่ค่อนข้างที่จะเบลอภาพเบลอ อ้าวโอ้เฟลแล้วไงมีปัญหา รู้สึกอันนี้จะไม่ไหวละ ไหวไหมเนี่ยหนู ถามตัวละครไม่ถามตัวเองเลย เฮ้ยเออ โดด อืม โอ้โห เสียงพ่อคุณ ปิดเสียงได้ปะวะ ไม่ได้มันไม่มีอรรถรสในการเล่น ใช่ไหมเล่า เดิดโดดเดิดโดดไปนี่ก็ ต้องเจอเจอโจทย์แน่นอน ไป อืม กล้องกล้องกล้องกดตัวอะไรวะ อ๋อ เอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ย กล้องกดตัวอะไรอะ โอ้โห โอ้โห โอเค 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 อ้าวไม่ปังปังให้กูวะ มันปิดประตูดังๆเรียกมันมาเอา มาเนี่ยมาเนี่ย มันไม่ปิดประตูให้อ่ะเออนั่นแหละ เออเออเรียกว่าต้องระวังหลังไว้ก่อน สำคัญคือหลัง โอ้ยเหี้ยตกใจอืมไม่มีไรไม่มีไรแค่สะดุ้งนิดหน่อย อืมไม่เป็นไรโอ้อรรถรสคำหยาบเติม เจียซึ้ง อ่า โอ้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  เล่นไหวไหมเนี่ย เออเออเออ เออเออซูมก่อน ฟืดฟืดฟืด อืม เออ แน่มีฐานด้วย ทำไมฐานมีสองก้อนวะทำอะไรหมดเนี่ย เงือบไง เป็ดเป็ดอันตรายรู้ไหมมันอันตราย เปิดเปิดเดเดเออมันต้องเผชิญหน้ามันต้อง ต้องใจใจหน่อย ใจใจหน่อยนะ ใจใจหน่อย ยังมีตัวอะไรมาปะวะ อี อืมไอ้นี่ก็ มีเพื่อนละ อืม เมาส์เมาส์มันไวมากตอนนี้คือขยับนิดแม่งก็ไปหมดแล้วอะ ทำไงดีวะ ช่างมัน เฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าวยังยังยังไม่ทำอะไรมึงเลย อย่าล็อกดิ เฮ้ย เออเสียงอะไรอ่ะเฮ้ย เอ๊ะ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  อ๋อเย็ดเย็ดเย็ดนี่มันเสียงอันนี้นี่เอง ไปสิ เออ เอามาแล้วก็ไป มันคือใครก็ไม่รู้เออ อย่าหายใจแรงดิ หึ อะไรวิ่งผ่านแวบๆอย่าหายใจแรงดิเพื่อน ไปโอ้กลัวอะไรวะ เชื่อ เชื่อ เออก็รู้ก็เห็นอยู่ว่ามันล็อก <gasps> แต่กูจะไปอ่ะ มีอะไรปะวะ มีอะไรไหมเอ่ย กูเข้าไปดีไหมเนี่ย เอาไงอะ เฮ้ย เออ เออมันคืออะไร เออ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  เฮ้ย เออมือตึ๊บ มือตึ๊บเลยมึงกูไม่เข้าจริง เออ ไอ้เชี่ยม <laughs> เล่นแบบนี้กูกูกูช็อกเลยเนี่ย คืออะไรอ่ะ มองไม่เห็นอ่ะ โอ้โห เออโอ้โห โอ้โห เอาแล้วไงมึงเอาแล้วไงมึง อือหือ ไอสัตว์กูใจพอกูใจพอใจพอกูไม่กลัวจริงๆเลย เอาแล้วมึง อืมอย่าขยับนะมึงอืม อย่าขยับนะ กูขอแค่มึงอย่าขยับแค่นั้นแหละ อือหือชนเลยเป็นไงกูชนเลย กูชนด้วยอ่าอ่าท้าทายโอ้อะไรข้างนอก โอ้กูตอนนี้กูกูมองเบลอเลยจริงๆมองอะไรไม่ชัดเลย โอ้โหอ๋อเอามาประดับ มึง เฮ้ย แม่หล่อจริงเลยฟิลนี้นี่ได้ได้ โอ้โหแล้วศพอย่างเยอะ ไปทางนี้แล้วกัน อือเจออีกหนึ่ง กูกูชนก่อนนะทักทายทักทายเอ้ยแบตจะหมดทำไงวะแบตหมดอะ ใส่ก่อนใส่ก่อนปั๊บปั๊บอืม โอเค เฮ้ยเหี้ยมึงอย่าพึ่งดิโอ้โห มึงยังไม่ตาย มึงจะฆ่า อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ อย่างแรกคือกูต้องกูต้อง ไปให้ไกลจากมึงอะ กูไม่ฟัง อืมอืม อืมอืม สัตว์ปิดประตู เออเชี่ยกูกลัวหลังตอนเนี้ย แม่งหลังชิดกำแพงเลย เออ อ้าว อะไรเนี่ย โอ้โห เลือดกระฉูดเออ เอออืม มึงให้กูพักก่อนดิ พักก่อนให้กูพักก่อนให้กูพักก่อน ตรงนี้แม่งก็น่ากลัวเกินกูจะเดินไปดีมั้ยเนี่ย ดีปะวะ ไม่ลองไม่รู้เว้ย โอ้โห เฮ้ยมีทาน โอ้โห คุ้มค่าที่มา อืม มีมือด้วย แสดงว่ามันทำทานหล่นไว้ ปิดปิดปิดประตู ประตูห้องน้ำนี่แหละอันตราย ประตูห้องน้ำ หญิงชายด้วย อืม อืม แหม ไหนๆก็เข้ามาแล้ว นี่ห้องนี้เนี่ย อันน่าจะอันตรายนะ ไม่รู้อะ ไปก่อน เฮ้ย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เปิดจะมีอะไรปะวะ เอ้า มันล็อกเว้ย โล่งใจ อืม กูเดินอย่างย่องอ่ะ จริงๆ มันมันย่องไงวะ เดินช้าๆ เป็นปะ ต้องผ่านช่อง อืม ช่องแคบอีก อันตรายตรงช่องแคบเนี่ยแหละ ไม่จะมีตัวอะไรมาแน่เลย กูว่านะ ถ้ากูเดาไม่ผิดนะ ไปแล้ว เฮ้ย เออ เออ ทำอะไรกูเนี่ย ยาเอือ กูน็อกเลย เฮ้ย ไม่รู้ไง กูเหนื่อยขนาดไหนเนี่ย อ้าว มึงเป็นใครอะ กูถามมึงจะไปรู้ไหมเป็นใคร
I, I, I see, I see.
เห็นอะไร
Merciful God, Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life,
เห็นอะไรในตัว
You have, you have a calling.
เทพเจ้าอะไรของมันวะ กูจะช็อกตายอยู่แล้วเนี่ย มึงนะมึง ให้กูเล่น แบบนี้ไม่โอนะเตง อืม เอาแล้วไง โอ้ อะไร อืม Object อะไรวะ อะไร โน้ต Object ทำอะไร ให้ทำอะไรวะ อืม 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 บอกแล้วเรื่องแบบนี้ไม่เคยกลัว อะไรก็ไม่รู้ ช่างมัน อืม เสียงให้น้อยๆหน่อย จะตายอะไรกันเยอะขนาดนี้วะ ฮะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมวะ อืม กี่นาทีแล้วเนี่ย เฮ้ย มึงอะซื้อตั๋วหนังหน่อย กูจะไปดูหนัง มึงเข้าใจป่ะ อ๋อ กูเจอละ กูอะ กู กูหยิบเองก็ได้ กูหยิบเองก็ได้ มึงอย่าอย่านะ มึงอย่าลุกนะ มึงอย่านะ โอเคนะกูกูหยิบแล้วมึงอย่าลุกนะ เฮ้ยเฮ้ยแอะแอะนะไม่ได้เลย กูยังขี้ระแวงอยู่ มึงก็จะ อืมชนแม่งไง เออ กูต้องไปทางไหนเนี่ยมึงบอกกูได้ไหม เดี๋ยวให้รู้กูเป็นพวกชอบสอดส่อง เกมแบบนี้มึงยังจะมาอือสอดส่องอีกเหรอ ถ้ากูเดินทั่วมันจะเกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ย
โอเคครับ นี่คือว่า นี่เลยนะครับเออ
อืม เอาไงดีเนี่ย หาถ่านเว้ยเพื่อความอยู่รอดใช่มึงอะ เหยียบหน้าแม่ง เอออืมอย่าเฮ้อะโหเฮ้อะทีกูตกใจ อืม เขาหลังอย่าให้กูมาทำอะไรแบบนี้อีกนะ แค่นี้กูจะช็อกตายอยู่แล้วเนี่ย การสำรวจนี่ต้องเดินสำสำรวจ เฮ้ ซี พี ยู เปิดอยู่นะ มันเปิดไปนานแค่ไหนเนี่ย ค่าไฟมีคนจ่ายไหมว่าต้องมีแน่เลย มีคนจ่ายค่าไฟ เฮ้ย อ่ามาต่อกันดีกว่า เมื่อกี้ มีปัญหากินข้าวไม่ได้มีคนเรียก ไม่สนใจช่างมัน ช่างมัน มีอะไรปะวะมีอะไรปะวะ เออมีอะไรปะวะ มึงบอกกูหน่อยได้ไหม เดี๋ยวกูกรีดขึ้นมานะมึง มีตะลึงกันแน่ เฮ้ยเจอโน้ตแพดอีกแล้ว iPad สามโอ้กูไม่อยากจะเปิดเลยอินฟราลงอินฟราเรดเนี่ย นี่แหละตาสดเนี่ยแหละ ไม่บันทงบันทึกแล้ว บันทึกไปก็เท่านั้นเอาไว้ใช้ในตอนมืดพอ ไม่จำเป็นเลย ไม่จำเป็นเลย ไปทางนี้เหรอวะ ไม่รู้อะแต่กูไปทางอื่นก่อน ต้องสำรวจ สำรวจสำรวจให้ทั่ว สำรวจให้ทั่ว มึงจะปิดพัดลมดิกูจะร้อนตายอยู่เนี่ย กูเจอถ่านพอ คนเอาถ่านก็เงี้ย เออ อ๋อเสียงไม้กูหันไปหันมาก็ได้ยินเสียงแล้วเอา บอกคุณหน่อยสิว่ามีอะไรบ้าง เดินเหยียบแม่งไม่สนใจด้วย แบบนี้นี่ นี่มันอืม อ้าวกูมองไม่เห็นอะไรเลยคนนี้ มีอะไรให้กูมั่ง ไม่มีอะไรให้กูเก็บเลย เออ เออ เราต้องไปทางใหญ่ ใช่ มันจะได้ดูไม่อันตราย อ่าเข็นรถเข็นรถ เข็นรถเพื่อนๆเอ๋ มีน้ำตกด้วย เฮ้ยมันมีหลายทางยังไงให้กูไปทางไหนเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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 กูว่าขยับได้แน่ไม่ได้นี่ว่ะ ขยับอยู่ด้วย ทางทางที่ไปก็คือทางนี้ อ้าว เปิดประตูดิเอาแม่งขวางอีก ไปบวกบวกบวกอยู่แล้วเนี่ยพอรู้แล้วมีอะไรเนี่ยบวกได้เสมอแน่นอน เราไม่เคยกลัว อ่ะนะ Q กับ E ดิดูมันก่อน กูต้องวิ่งไหมเนี่ย จึ๊บนะเพื่อเป็นเทคนิค ปึ๊บนะ กูว่ากูได้วิ่งแน่เลยวะเตรียมทางไว้ยัง เอายังวะเอายังวะ กูเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้น กูมาเปิดประตูนี้เฉยไม่มีอะไรไม่ต้องตามมา เอาเวละไอ้เหี้ยล็อกข้างในข้างนอกเลยมันล็อกไงของมัน กูไปได้ใช่ไหม มันจะเกิดอะไรขึ้นมา มึง มึงไม่ลุกมาตบกู เฮ้ยมึงอย่าหายใจแข็งกับกูดิ ปล่อยตรงนี้แม่งนะ อือหือ อยู่กันเต็มบ้านเต็มเมืองอ่ะไม่เป็นไร อือหือมึงดูอะไรของมึงเนี่ยดูเลือดเหรอ เฮ้ย อ้าว ไม่ได้สนใจอะไรกูเลย สนใจกูบ้างก็ได้ กูมาหาทานเฉยๆไม่มีอะไร กูมาหาทานเฉยๆ เสียงนี่ก็ มึงเรื่องนี้มีอะไรอีกเนี่ย นั่นไงนั่นไงกูเห็นละกูเห็นละ อืมกูต้องทำอะไรอีกเนี่ย กูปิดประตูได้ไหม ไม่ได้เดี๋ยวแม่งมุดมาหากู มันจะเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอะไรไหมไอ้ที่เงียบไม่ใช่อะไรกูลุ้น มีอะไรโผล่มาไหมเนี่ย ไม่มีอะไรกูกูมาเอาการ์ดเฉยๆว่ามีถ่านไหมผมเป็นคนเอาถ่านครับ อืมมีท่านี้ใช่เลย อืมเฮ้ย ไม่ใช่ติดเลทปะเถอะ ยิ่งจะเอาอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยกูกลับไปทางเดิมมึงจะมีอาการอะไรปะวะ มึงกูกลับทางนี้ เออโอ้โห จะไม่กระโดดอีก เสียงกระโดดมันทำให้กูตกใจมาก เอา กูไปละกูไปละโอเคปะ โอเคปะกูกูรีบเลยกูไปละ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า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  อ้าว สงสัยกูจะกดเยอะไปหน่อย กูกดทุกปุ่มเลย เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่โอ้ตกใจไปหน่อย กูไม่น่าทำมึงเลย กูขอโทษ งั้นก็เอาไว้ แค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วกันนะครับ <coughs> พอพอแล้วกรีดพอแล้ว